สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชีย โครงการชีวาไทยรามคำแหงเซนส์ใหม่ของการใช้ชีวิต
ผมว่าจุดที่ทำให้เรา success เนี่ยคือความ
ก็คือเรื่องของคอนเซ็ปต์
originality ของเรา เราอะแตกต่าง หาอะไรที่มาเป็นจุดขายที่จะชูความแตกต่างขึ้นมาได้ เริ่มจากการที่เราดูว่ามันมีอะไรที่เมืองไทยสามารถทำได้
อืม
จากการค้นคว้าเนี่ยก็ดูว่าเอ๊ะสบู่ธรรมชาติเนี่ยมันเป็นงาน handmade แล้วมันจะใช้น้ำมันพืช
อืม
ทั้งหมด ซึ่งเมืองไทยเนี่ยเราเป็นประเทศที่ส่งออกข้าวที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นเรามีน้ำมันรำข้าวที่มีคุณภาพดี เราก็เลยเอ๊ะทำไมไม่มีคนคิดจะเอาน้ำมันรำข้าวมาทำสบู่
คิดจะทำคนเดียวหรือจะทำมี partner ไหมครับณตอนนั้น
เริ่มแรกตอนนั้นทำคนเดียว เพราะว่าเราก็ทดลองเองในครัวที่บ้าน
ครับ
ก็เอาหม้อไหคุณแม่มาใช้
ทำสบู่เนี่ยนะครับ
เราก็ทดลองผสมโน่นผสมนี่ดูซิออกมาเนื้อมันแข็งหรือเนื้อมันเหลวยังไงกลิ่นเป็นยังไง
แล้ว
ทดลองมาเยอะมากทำแล้วทิ้งทำแล้วทิ้งทำแล้วทิ้งไป ทิ้งไปเยอะมากๆมากๆ พัฒนาจนเราได้สูตรสบู่ที่ทำจากน้ำมันรำข้าวขึ้นมา แล้วก็ไปจดอนุสิทธิบัตรไว้ของสบู่
จดเหมือนเป็นทรัพย์สินทางปัญญาว่าเราเป็นคนคิดขึ้นมาไอ้เรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าสมมติว่าเราจดในประเทศไทยประเทศอื่นเขายังจดได้ไหมครับ
ใช่เป็นทรัพย์สินทางปัญญา เราต้องไปจดที่ประเทศอื่นด้วย เพราะว่าของเมืองไทยเองเนี่ยมันไม่ได้ควบคุมไปทั่วโลก
คำถามต่อไปที่จะเกิดขึ้นแล้วฉันจะขายใคร
มันจะมีงาน exhibition ทุกเดือนเมษา
เออ ครับ
นะเป็นงานที่ทางกรมส่งเสริมการส่งออกจัด งาน exhibition เนี่ยตอนนั้นแชร์บูธกับเพื่อน แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์อะไรที่เหลือในบ้านแล้วก็เอามาใช้วาง
ในตอนที่งานจัดมีชาวต่างชาติเข้ามาเยอะไหมครับ
เยอะมาก buyer เนี่ยมาเต็มทางเดินเนี่ยเต็มไปด้วย
เออ
buyer นะฮะบูธเราเนี่ยคนเข้าคิว
ครับ อืม
ที่จะเข้าบูธ
เขามีอาการยังไงตอนที่เขาเห็นของเราจำภาพได้ไหมฮะจำภาพได้ไหม
ค่อนข้าง ตื่นเต้นแล้วก็แปลกใจว่ามันคืออะไร เขาเองไม่เคยเห็นสบู่แบบนี้มาก่อน
อืมบูธข้างๆเราขายอะไร
โอ้สารพัดของตกแต่งบ้านส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างโดดเด่น
<chuckles> ครับ
ในงาน ประกอบกับที่ผมใช้ background ทางด้านดีไซเนอร์เป็นสถาปนิกเนี่ยเอามาออกแบบรูปทรงสบู่ที่แปลกๆ แล้วก็มี texture มีสีต่างๆ โดยที่เราเอาสมุนไพร
ครับ
ไทยเนี่ยใส่เข้าไป
ออเดอร์ที่มาจากต่างประเทศประเทศแรกคือประเทศอะไรครับ
เยอรมัน
เยอรมนีสั่งเยอะไหมฮะ
เยอะพอสมควรนะ เพราะตอนนั้น minimum เราเนี่ยก็คือประมาณ 200,000 บาท แต่ก็ถือว่าเริ่มต้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
ครับ
เพราะจากนั้นมามันก็จะมีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆ ทุกเดือนหรือ 2 เดือนจากหลาย ๆ ประเทศ
อันนั้นคือเขารับซื้อแล้วเขาเอาไปขายอีกทีหนึ่ง
ฮะ ครับ
ซึ่งเรารู้ไหมครับว่าเขาไปเอาของของเราไปขายที่ไหน ยังไงหรือเราไม่สนใจแล้วเอาบินไปดูด้วย
เราบินไปดู คือเราก็อยากจะรู้ว่าเขาทำการค้ายังไงขั้นตอนเขาเป็นยังไงเขาไปขายราคาเท่าไหร่
เออ ปรากฏว่าไปถึงปุ๊บมีสบู่จากประเทศอื่นไหมครับ
มีฮะมีเยอะแยะเลย
ถ้าเปรียบจริงๆแล้วก็เหมือนคู่แข่งเหมือนกันนะเพราะเขาก็
ใช่ ใช่
ส่งออกจากประเทศเขาเราก็ส่งออกจากประเทศเราเนี่ยข้อดีข้อเสียของเรากับของเขาของต่างประเทศ
ครับ ข้อดีคือเราค่อนข้าง unique เพราะว่าผมใช้พวกสมุนไพรและเครื่องเทศที่เป็นของไทยหรือของเอเชีย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางยุโรปเนี่ยจะไม่ค่อยมีเราก็ค่อนข้างจะ โดดเด่นจากคู่แข่ง แล้วเรามาดูภายหลังว่าโอเคถ้าเราจะทำธุรกิจให้มันยั่งยืนไปมันน่าจะมีแบรนด์ของเราเองก็เลยดูว่าอ่ะ จะเอาชื่ออะไรดีก็เลยเอ๊ะคิดเอาคิดมาถามพ่อ ขอใช้ หารได้ไหมใช้นามสกุล
เออ
พ่อก็โอเค
เออก็เลยใช้คำว่าหาร
ก็ใช้คำว่าหารไป
เออ ไม่ได้ขายแต่ wholesale อย่างเดียวแล้วเป็น
เราเริ่มทำ retail
เออเป็นขายปลีกในแต่ละประเทศเลยเหรอ
นะฮะแต่จริงๆเนี่ย ครับ ซึ่งแปลกที่ว่าร้านแรกเราอะกลับไปเปิดที่ปารีส
ทั้งที่
เมืองไทยยังไม่มี shop แล้วตอนนั้นเรามีร้านเล็ก
ร้านเล็กๆเหมือนที่เราเห็น
ๆเล็กๆเลยฮะ
ร้านเล็กเหมือนเวลาเราซื้อของฝากอะไรอย่างเงี้ยป่ะฮะ
มีเขาร้านของฝากเล็กๆมี shelf ไม่กี่อันนะฮะขายของเราเป็นสามีภรรยาเขาก็ซื้อแบบเยอะมากไปใช้เองด้วยไปแจกญาติพี่น้อง
เออเออเออ อืม
แล้วปรากฏว่าทุกคนที่ได้ใช้เนี่ยชอบหมดเลยแล้วก็บอกให้หามาอีกเขาก็เลยติดต่อถามเราว่าถ้าเขาจะขอเปิด shop สั่งของเราไปขายเนี่ยเราสนใจไหม
อืม
เราก็โอเค ลองดู
แล้วเขาก็
แล้วก็บินไปช่วยเขาจัดร้าน
นั่นคือจุดเริ่มแรกที่เรามีสาขาแรก
นั่นคือจุดเริ่มแรก ครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ทำให้เราเริ่มเดินทางบ่อย
ครับ
นะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยตลาดที่ใหญ่ที่สุดของเรากลายเป็นญี่ปุ่นตอนที่เราไปญี่ปุ่นเนี่ยเราก็ไปคุยกับ distributor เราเขาก็อธิบายว่าตลาดเป็นยังไงพฤติกรรมผู้บริโภคเป็นยังไงแล้วเขาก็เล่าว่ามีลูกค้าคนหนึ่ง
ครับ
เป็นผู้ชายสูงอายุประมาณ70กว่าวันหนึ่งเดินทางไปอยู่ที่เมืองเกียวโต ปรากฏว่าภรรยาลืมแพ็คสบู่เราไปให้
เออ
เขาก็ให้โรงแรมติดต่อว่าเอ๊ะ มีร้านไหนในเกียวโตที่
แถว เอ่อขายสบู่ยี่ห้อฮาน
ขายสบู่เราหรือเปล่าโรงแรมก็เช็คแล้วก็ไม่มีก็บอกว่าใกล้สุดก็คือต้องอยู่ที่โตเกียวเขาก็เลยให้พนักงานโรงแรมนั่งรถไฟขึ้นมาโตเกียวเพื่อซื้อสบู่เราไป3ก้อน ก็วิ่ง3ชั่วโมงมาซื้อสบู่เสร็จก็วิ่งกลับ
อีกสาม
อีก3 ชั่วโมงซึ่งเย็นนั้นเขาสามารถอาบน้ำได้
เป็น 6 ชั่วโมงแล้ว เออ
อันนี้ก็ทำให้เราคิดว่าเฮ้ยพอเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีเนี่ยคนมี
อา
brand loyalty สูง
ครับ
มากแล้วก็จะมีหลายเคสที่ว่าเป็นลูกค้าประจำในญี่ปุ่นซึ่งจะซื้อผลิตภัณฑ์ของเราทุกชิ้นไม่ว่าเราจะออกอะไรใหม่เขาจะซื้อเป็นแนวสะสม
ซึ่งเออ ครับ เออ
เพราะว่าชื่นชม ครั้งหนึ่งที่เรามี shipment ใหญ่มากไปเป็น10 ตู้
อืม
ก็เป็น packaging พิเศษเป็นเข่งปลาทูแล้วก็ใส่สบู่ใส่อะไรไปแต่พอไปถึงที่โน่นเนี่ยเกิดเจอแมลงเจอมอด
เออ
อันนี้ก็โดน cancel ไปเลย
ทั้ง10ตู้
ทั้ง10 ตู้